สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นกมาแกงเขียวหวานไก่นะคะ ใส่กะทินะคะ ใส่เครื่องแกง ใส่ไก่ แล้วก็เลือดไก่นะคะ แล้วก็มีมะเขือ แล้วก็ฟักด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเอาใส่บาตรนะคะทุกคน เดี๋ยวรอให้สุกดีก่อนนะคะ วันนี้วันพระนะคะ นกจะเอาใส่บาตร แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปทานกับข้าวนะคะ แล้วก็ซื้อขนมจีนมาด้วยค่ะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวฝาก ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นผู้ติดตามนะคะ ฝากคอมเมนต์ ฝากกดไลค์นะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ